สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปรู้จักนักเคมีรังสี หรือว่า Radiochemist นั่นเอง เพื่อนๆรู้ไหมคะ หรือว่าเคยได้ยินกันไหมเอ่ยว่า Radiochemist คือใครนะคะ อ่ะถ้ายังไม่เคยได้ยินนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันเลยว่า Radiochemist หรือ นักเคมีรังสีเนี่ยเป็นใครนะคะ นักเคมีรังสีชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นนักเคมี แต่เอ๊ะทำไมมีคำว่ารังสีอยู่ด้วย ก็เพราะว่านักเคมีที่ทำหน้าที่ทำงานเกี่ยวกับการผลิตสารเภสัชรังสีนั่นเองค่ะ เอ้า แล้วสารเภสัชรังสีคืออะไรล่ะคะ สารเภสัชรังสีนะคะ ก็คือ สารที่มีคุณสมบัติคล้ายๆยานะคะ แล้วมีการแท็กรังสีเข้าไปทำให้มีคุณสมบัติในการอ่านภาพ นะ พลังงานของสารรังสีที่เราแท็กกับโมเลกุลที่มีโครงสร้างคล้ายๆกับยาเนี่ยนะคะ มันก็จะปล่อยพลังงานออกมาเป็นรังสีโพซิตรอนค่ะ รังสีโพซิตรอนก็จะถูก detect ด้วยเครื่อง PET-CT หรือว่า Positron Emission Tomography นั่นเอง มีศัพท์ยากๆเยอะแยะมากมายเลย ค่อยๆตามไปดูทีละอันนะคะ และสารเภสัชรังสีนี้นะคะ ก็จะใช้ในการตรวจวินิจฉัยมะเร็งนั่นเอง ใครที่มีญาติหรือว่าเป็นมะเร็งนะคะ แล้วได้ใช้เครื่อง PET-CT ในการสแกนตรวจนะ ก็จะคุ้นเคยกับสารเภสัชรังสีตัวนี้ดี ที่มีชื่อว่า F18 FDG หรือว่าเป็น สารรังสีฟลูออรีน 18 ฟลูออโรดีออกซีกลูโคส นั่นเองค่ะ สารนี้นะคะสามารถใช้ในการตรวจหามะเร็งได้ทุกชนิด สามารถตรวจหามะเร็งที่แบบ มีการทำนายว่าจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า หรือว่าเป็นมะเร็งแล้วมีการกระจายไปที่ไหนบ้าง สารตัวนี้สำคัญมากและใช้มานานมากๆเลยค่ะ และใน episode หน้านะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักในศัพท์แปลกๆมากมายอีกทีกันค่ะ